เสียงรถยนต์แล่นผ่านถนนในย่านทองหล่อดังไม่ขาดสาย กลิ่นกาแฟจากร้านหรูริมถนนลอยมาตามลมเช้า ฟ้าใสแต่หัวใจเธอขุ่นมัว เดือนถือไม้ถูพื้นแน่นมือเปียกน้ำจนหนาวเย็น เสื้อแม่บ้านสีฟ้าจืดของโรงแรมหรูนั้นคับแน่น เธอก้มหน้าก้มตาเช็ดกระเบื้องหินอ่อนหน้าล็อบบี้ เสียงส้นสูงกระทบพื้นอย่างมั่นใจอยู่ตรงหน้าเธอ อย่าลืมเช็ดตรงขอบประตูด้วยมันสะท้อนแสงแฟลชได้น่าเกลียดมาก เสียงผู้หญิงคนนั้นเย็นชาเหมือนกระจกบนกำแพง เดือนเงยหน้าขึ้น ผู้หญิงในชุดเดรสขาวมีไข่มุกประดับรอบคอ แววตาเย่อหยิ่งริมฝีปากแดงฉ่ำกำลังมองเธออย่างรังเกียจ ขอโทษค่ะคุณจัสมิน เดือนพูดเบาๆแล้วรีบเช็ดขอบประตูอย่างที่สั่ง จัสมินยักไหล่ก่อนหมุนตัวเดินเข้าลิฟต์ เธอกำลังจะกลายเป็นเจ้าสาวของเจ้าของโรงแรม เสียงมือถือสั่นในกระเป๋าเสื้อเดือน เบอร์ที่โชว์บนหน้าจอคือเบอร์ที่เธอไม่กล้ากดรับตอนกลางคืน แต่เช้านี้เธอกล้าขึ้น ฮัลโหล เสียงชายหนุ่มปลายสายทำให้มือของเธอสั่นเล็กน้อย เมื่อคืนคุณไม่ได้รับสายผม น้ำเสียงเขาทั้งอบอุ่นและจริงจัง ฉันขอโทษค่ะฉันทำงานอยู่ เงียบไปครู่หนึ่ง ผมอยากเจอคุณหลังเลิกงาน หัวใจของเดือนเต้นแรงขึ้นทันที เธอไม่ควรไปรับนัดนี้ ไม่ควรแม้แต่จะคุยกับเขา แต่ทุกครั้งที่เขาโทรมาเธอรู้สึกว่าตัวเองยังมีค่า มีคนเห็นเธอแม้ในขณะที่เธอสวมชุดแม่บ้าน แสงแดดส่องผ่านกระจกสะท้อนเงาเธอบนพื้น และเงาอีกเงาที่ค่อยๆเดินเข้ามาหา คุณธันวาเจ้าของโรงแรมกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเธอ สูทสีดำเรียบหรูของเขาไร้รอยยับ แต่สายตาที่มองเธอมีแต่ความร้อนแรงที่ยากจะซ่อนไว้ คุณธันวา เสียงของเธอสั่น คืนนี้หลังเลิกงานมาหาผมที่ห้อง สองพันเก้าร้อยหนึ่ง เขาพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน เดือนกลืนน้ำลาย มือยังจับไม้ถูพื้นแน่น นี่คือคำสั่งหรือคำขอ เธอไม่แน่ใจ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจคือหัวใจของเธอไม่ได้ปฏิเสธ เวลาเดินผ่านไปอย่างช้าๆ เสียงนาฬิกาในล็อบบี้ดังตีหกโมงเย็นพอดี เดือนขึ้นลิฟต์ด้วยหัวใจเต้นระรัว ประตูห้อง สองพันเก้าร้อยหนึ่ง เปิดออกช้าๆ ภายในห้องหรูเต็มไปด้วยกลิ่นน้ำหอมผู้ชาย และเสียงเพลงแจ๊สเบาๆจากลำโพงในมุมห้อง คุณธันวานั่งอยู่บนโซฟา ถือแก้วไวน์แดงในมือ เขามองเธอเหมือนผู้ล่าเจอเหยื่อ คุณรู้ใช่ไหมว่าผมจะแต่งงานในอีกห้าวัน เขาถามเบาๆแต่แววตาไม่ได้ล้อเล่น เดือนพยักหน้า หัวใจของเธอเริ่มเจ็บ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมควรแต่งหรือเปล่า เขาหยุดหายใจเล็กน้อย ผมฝันถึงคุณทุกคืน มันผิดไหม เธอไม่รู้จะตอบอย่างไร เสียงแอร์ในห้องกลายเป็นเสียงเดียวที่ได้ยิน ผมแค่ต้องการความจริง เขาวางแก้วไวน์ลง คุณรู้สึกอะไรกับผมบ้างไหม เดือนกำลังจะตอบ แต่เสียงเคาะประตูดังขึ้นก่อน ทั้งสองหันไปมองพร้อมกัน เสียงเคาะนั้นหนักแน่นและต่อเนื่อง เดือนสะดุ้งใจหล่นวูบ ใครมา เธอถามเบาๆ คุณธันวาหน้าเสียไปชั่วครู่ ก่อนเดินไปเปิดประตู หน้าห้องคือจัสมิน ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว คุณกำลังทำอะไร เสียงเธอกรีดร้อง สายตาของจัสมินจับจ้องมาที่เดือน เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ผู้หญิงคนนี้มันใคร คุณธันวาไม่ตอบทันที เขาหันกลับมามองเดือน เธอคือคนที่ฉันอยากใช้ชีวิตด้วย เสียงเขาชัดเจน จัสมินหน้าชาริมฝีปากสั่น ก่อนเธอจะพูดอะไรเสียงโทรศัพท์มือถือของเธอก็ดังขึ้น เธอรับสายแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที ว่าไงนะ ศพอยู่ที่ไหน เดือนรู้สึกเหมือนอากาศหายไปจากห้อง ศพ จัสมินหันกลับมามองทั้งคู่ ดวงตาเธอสั่นไหว มีคนเจอศพผู้หญิงคนหนึ่งที่ชายทะเลแถวบ้านพักของธันวา คุณธันวาหน้าซีดทันที แก้วไวน์ตกพื้นแตกเสียงดัง เดือนรู้สึกว่าขาเธออ่อนแรง คำถามผุดขึ้นในหัวเธอไม่หยุด ใครกันที่ถูกฆ่า และเกี่ยวข้องกับเธอกับเขาอย่างไร แต่ในสายตาของธันวา เธอเห็นบางสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เงามืดที่เขาไม่เคยเปิดเผยกับใครเลย เสียงลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างกระจกบานใหญ่ของห้องเพนท์เฮาส์ กลิ่นเลือดจางๆยังติดปลายจมูกเดือนแม้เธอจะออกจากห้องนั้นมาแล้ว เธอยืนตัวแข็งอยู่หน้าลิฟต์ใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ภาพแก้วไวน์แตกกระจายเสียงจัสมินพูดถึงศพ มันยังวนซ้ำอยู่ในหัวเธอไม่หยุด ใครกันที่ตาย และทำไมคุณธันวาถึงหน้าซีดเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่าง เสียงเปิดลิฟต์ทำให้เดือนสะดุ้ง พนักงานคนหนึ่งเดินออกมาพร้อมกล่องเอกสารในมือ แต่สายตาเขาเหลือบมองเธอแปลกๆราวกับรู้จักเธอจากที่ไหนมาก่อน เดือนรีบก้มหน้าเดินลงบันไดหนีไฟแทน เธอไม่อยากให้ใครเห็นหน้า ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเธอเพิ่งอยู่ในห้องเดียวกับเจ้าของโรงแรม ในคืนที่มีคนพบศพผู้หญิง รองเท้าผ้าใบของเธอเหยียบลงบนบันไดเหล็กดังแกรก กลิ่นฝุ่นและกลิ่นสนิมจากราวจับทำให้เธอคลื่นไส้ หัวใจเธอเหมือนโดนบีบแน่น เช้าวันถัดมาโรงแรมเหมือนจะเงียบผิดปกติ แขกหลายคนยกเลิกห้องพักอย่างกระทันหัน ข่าวลือเริ่มแพร่ไปทั่วในหมู่พนักงาน บางคนพูดถึงศพที่พบที่บ้านพักริมทะเลของคุณธันวา บางคนลือว่าศพถูกห่อด้วยผ้าขนหนูของโรงแรม เดือนทำงานไปมือก็สั่น ภาพในหัวเธอไม่หายไปสักที เธอจำได้ว่าเขาเคยพาเธอไปที่บ้านหลังนั้น มันอยู่ห่างจากกรุงเทพไม่ถึงสองชั่วโมง เขาบอกว่ามันเป็นที่พักส่วนตัวไม่มีใครเข้าได้ เธอเคยคิดว่าที่นั่นปลอดภัย แต่ตอนนี้มันอาจเป็นสถานที่ฆาตกรรม ตอนบ่ายผู้จัดการเรียกเดือนเข้าไปในห้องประชุมเล็กๆ ภายในห้องเย็นจัดจนเธอขนลุก ตรงไม้เรียบมีแก้วน้ำวางหนึ่งใบ ผู้จัดการสบตาเธอแล้วพูดช้าๆ คุณตำรวจอาจจะขอสอบปากคำพนักงานทุกคนเร็วๆนี้ เดือนพยักหน้าแต่ไม่พูดอะไร เธอรู้ว่าเรื่องนี้มันไม่ธรรมดา คืนนั้นเธอเปิดมือถืออีกครั้ง มีข้อความจากเบอร์คุณธันวาเพียงบรรทัดเดียว อย่าเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เธออ่านซ้ำแล้วซ้ำอีก ประโยคเดียวแต่มันก่อพายุในใจ เธออยากจะเชื่อเขา แต่ภาพความตกใจของเขาเมื่อได้ยินข่าวศพ มันไม่ใช่ภาพของคนที่บริสุทธิ์ เธอเปิดอินเทอร์เน็ตในห้องพักแม่บ้าน ชื่อของคุณธันวากลายเป็นข่าวใหญ่ ทายาทโรงแรมดังยกเลิกงานแต่งงานอย่างกระทันหัน พบศพปริศนาใกล้บ้านพักของเศรษฐีหนุ่ม รูปจัสมินยืนหน้าซีดในชุดเจ้าสาวถูกรูปขึ้นพร้อมพาดหัว เจ้าสาวถูกทิ้งกลางงานแถลงข่าว หัวใจของเดือนหล่นวูบ เธอเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมน้ำที่ไม่มีทางขึ้น เช้าวันถัดมาตำรวจเข้ามาในโรงแรม ชายในชุดสูทสีเข้มสองคนเดินตรงมาทางเธอ คุณชื่อเดือนใช่ไหมครับ เสียงเรียบแต่เยือกเย็น เธอพยักหน้าแม้ขาจะสั่น พวกเขาขอให้เธอไปที่สถานี เธอไม่มีทางเลือก ภายในห้องสอบสวนกลิ่นหมึกและกระดาษใหม่ๆลอยอยู่ในอากาศ แสงไฟนีออนกระพริบเล็กน้อยจากมุมห้อง คุณรู้จักหญิงสาวชื่อสสิไหม ตำรวจคนหนึ่งถาม เดือนขมวดคิ้ว เธอไม่คุ้นชื่อ เธอเคยเป็นแม่บ้านที่โรงแรมนี้เมื่อหกเดือนก่อนแล้วก็หายตัวไป เดือนนึกออก เธอจำได้ว่าเคยมีแม่บ้านที่สวยและพูดเก่ง หายไปอย่างไร้ร่องรอย ตำรวจยื่นรูปถ่ายผู้หญิงให้เธอ รอยยิ้มของสสิทธิ์ในรูปนั้นสดใส แต่ในตาคู่นั้นซ่อนบางอย่างไว้ เธอคือศพที่เราพบเมื่อสองวันก่อน ลมหายใจเดือนสะดุด เธอมองรูปแล้วเงยหน้าขึ้น แล้วเกี่ยวอะไรกับฉัน เสียงเธอแผ่วเบา ตำรวจมองเธอนิ่ง ก่อนจะวางหลักฐานชิ้นหนึ่งบนโต๊ะ ผ้าขนหนูของโรงแรม บนผ้ามีปักชื่อ ดีเชนเตอร์คาซึ่งเป็นชื่อเต็มของเดือน เธอรู้สึกเหมือนโดนมีดแทงกลางอก นั่นไม่ใช่ของฉัน เสียงเธอสั่น เรากำลังตรวจ ดี เอ็น เอ อยู่แต่คุณควรบอกเราว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ เดือนหลับตา ภาพบ้านพักริมทะเลภาพเสียงคลื่นเสียงคุณธันวาหัวเราะ มันวนเข้ามาในหัว เธอเคยไปที่นั่นหลายครั้ง เธอเคยนอนบนเตียงของเขา แต่เธอไม่เคยเห็นผู้หญิงคนอื่นเลย หรือเธอแค่ถูกหลอก คืนนั้นเดือนกลับมาที่ห้องพักด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เธอเปิดมือถืออีกครั้ง มีคลิปวิดีโอที่ส่งมาจากเบอร์แปลก ภาพในคลิปคือห้องพักริมทะเล และเสียงของสสิกำลังพูด ถ้าฉันหายไปอย่าไว้ใจใครหน้าไหนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ภาพสะดุดแล้วจอดำ เดือนกรีดร้อง มือของเธอสั่น เธอรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่เธอเคยคิดไว้ และตอนนี้เธอกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่อันตรายเกินจะถอย ฝนเริ่มตกหนักเมื่อเดือนก้าวลงจากแท็กซี่หน้าโรงแรม เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องจนเธอสะดุ้ง น้ำฝนไหลลงตามเสื้อจนเปียกชื้นไปทั้งตัว เธอกำโทรศัพท์แน่น คลิปของสสิยังเล่นซ้ำในหัว เสียงนั้นยังคงสั่นเครือ อย่าไว้ใจใครในบ้านหลังนี้ ประตูล็อบบี้เปิดออกช้าๆ กลิ่นน้ำหอมแรงจนแสบจมูก พนักงานก้มหน้าไม่สบตาเธอ เธอก้าวขึ้นลิฟต์ ใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ชั้น ยี่สิบเก้า ห้องของคุณธันวา ประตูกระจกหน้าห้องสะท้อนภาพเธอที่ซีดเซียว มือเธอสั่นเมื่อเคาะประตู ไม่มีเสียงตอบ เธอล้วงกุญแจสำรองที่ซ่อนในซองผ้าขนหนู ไขเบาๆแล้วดันประตูเข้าไป ภายในห้องมืดสนิท กลิ่นไวน์เก่าและเครื่องหนังลอยมาในอากาศ แต่สิ่งที่ทำให้เธอหยุดหายใจ คือเสียงน้ำหยดจากห้องน้ำ เธอเดินช้าๆเข้าไป ประตูห้องน้ำเปิดแง้ม เสียงน้ำหยดลงพื้นกระเบื้องอย่างต่อเนื่อง เธอผลักประตูเบาๆ ภายในไม่มีใคร แต่อ่างอาบน้ำเต็มไปด้วยน้ำแดงคล้ำ เธอถอยหลังหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ภาพถัดมาคือเสื้อเชิ้ตของคุณธันวาที่เปื้อนเลือด วางกองบนพื้นข้างอ่าง เธอปิดปากแน่นพยายามไม่ร้อง เสียงประตูหน้าห้องเปิดขึ้นอย่างแรง เธอรีบวิ่งออกไป คุณธันวายืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าเขาเปียกฝนเสื้อผ้ายับยุ่ง แต่แววตาเขาเต็มไปด้วยความตกใจ คุณเข้ามาได้ยังไง เสียงเขาเย็นเฉียบ ฉันเห็นคลิปสสิฉันกลัวว่า คุณดูอะไรไปแล้วบ้าง เขาขัดขึ้นทันที คุณธันวาคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า เดือนถามเสียงสั่น เขาเงียบ ก่อนจะเดินไปที่ตู้เซฟข้างเตียง หมุนรหัสช้าๆแล้วเปิดออก เขายื่นแฟ้มหนาให้เธอ เอกสารภายในเป็นใบสมัครงานของสสิ สัญญากู้เงิน และใบรับรองแพทย์ฉบับหนึ่งที่มีคำว่าตั้งครรภ์ ผมเคยช่วยเธอไว้ เธอตั้งครรภ์กับคนที่ทิ้งเธอ ผมแค่ให้ที่พักให้เงิน น้ำเสียงเขาสั่นเล็กน้อย แล้วเธอหายไปได้ยังไง เดือนยังไม่เชื่อ เขาไม่ตอบ เดินไปหยิบไวน์แล้วรินใส่แก้ว คุณเชื่อในสิ่งที่เห็นหรือในสิ่งที่ผมพูด เสียงมือถือเธอดังขึ้น เบอร์แปลก เธอรับสายทันที เธออยู่กับเขาใช่ไหม เสียงผู้หญิงปลายสายหอบหายใจแรง ใครคะ จัสมินออกมาจากห้องนั้นเดี๋ยวนี้ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความกลัว คุณธันวาไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิด สสิทธิ์ไม่ใช่คนแรก เขาเคยทำมาแล้วหลายครั้ง สายตาของเดือนหันไปมองชายตรงหน้า เขายิ้มบางๆราวกับรู้ว่ากำลังถูกพูดถึง สสิทธิ์เธอเคยท้องกับคุณ เดือนถามเบาๆ เขานิ่ง ก่อนจะตอบ ใช่แต่ผมไม่ได้ทำอะไรเธอ เดือนหันหลังจะเดินออก แต่เขาขวางไว้ คุณจะเชื่อคนที่ถูกทิ้งในงานแต่งงานหรือผม เธอเบี่ยงตัวหลบ แล้ววิ่งออกจากห้อง ลิฟต์ยังไม่มา เธอวิ่งลงบันไดแทน เสียงฝีเท้าดังตามหลังมา เธอรู้ว่าเขาวิ่งตาม หัวใจเธอเต้นแรงจนน้ำตาไหล ทุกอย่างในหัวปั่นป่วน เมื่อถึงชั้นล่างเธอวิ่งออกจากประตูโรงแรม ฝนยังคงตก ร่างของเธอเปียกชุ่ม แต่ไม่มีเวลาจะคิด โทรศัพท์ในมือสั่นอีกครั้ง ข้อความจากเบอร์เดิม ไปที่ห้องเก็บของชั้นใต้ดินมีบางอย่างที่คุณต้องเห็น เธอลังเล แต่บางอย่างในใจบอกให้ไป ประตูห้องใต้ดินอยู่ด้านหลังโรงแรม ต้องใช้คีย์การ์ดพนักงาน โชคดีที่เธอยังมีของเก่าอยู่ในกระเป๋า ประตูเปิดออกพร้อมเสียงครืด กลิ่นอับและความชื้นพุ่งเข้าจมูก เธอค่อยๆเดินลงบันได เสียงน้ำหยดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันมาจากมุมมืดสุดห้อง เธอเปิดไฟฉุกเฉิน ไฟกระพริบช้าๆ ภาพตรงหน้าทำให้ขาเธออ่อนแรง กล่องไม้ใบหนึ่งวางอยู่ ภายในมีกล่องเล็กซ้อนอีกที เมื่อเปิดออก คือภาพถ่ายโพลารอยด์นับสิบใบ แต่ละใบคือภาพของหญิงสาวต่างหน้าตา บางคนเป็นพนักงานโรงแรม บางคนสวมชุดนอน แต่ทุกคนดูหวาดกลัว ใบสุดท้ายคือภาพของเธอ นอนหลับบนโซฟาในห้องของเขา เธอกรีดร้อง ภาพในหัวหมุนคว้าง นี่มันคือเกมที่เขาเล่นมานาน และเธออาจจะเป็นรายต่อไป เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาจากประตูทางเข้า ไฟกระพริบแรงขึ้น เสียงประตูเหล็กปิดดังปัง เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว เสียงประตูเหล็กปิดดังสนั่น เดือนหันขวับ แสงไฟกระพริบในห้องใต้ดินทำให้เธอมองไม่เห็นใคร กลิ่นอับเริ่มเข้มขึ้น ผสมกลิ่นสนิมและบางอย่างที่เหมือนเนื้อเน่า เธอกำภาพถ่ายแน่น ภาพผู้หญิงหลายคน ภาพเธอเองในขณะที่นอนอยู่ ใครเป็นคนถ่าย เขาอยู่ใกล้แค่ไหนในตอนนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังใกล้เข้ามา เดือนหอบหายใจแรง ขาของเธอสั่นแต่ยังยืนอยู่ ประตูเหล็กเปิดอีกครั้ง แสงจากไฟฉายสาดเข้ามา คุณเดือน เสียงนั้นคุ้นเคย จัสมินในชุดโค้ทเปียกฝน ใบหน้าเธอซีดแววตาตื่นตระหนก ฉันเห็นคุณเข้ามาเลยตามมา เธอกระซิบเบาๆ เดือนยื่นภาพถ่ายให้เธอดู จัสมินเบิกตากว้างทันที มือสั่นจนภาพหลุดจากมือ ฉันเคยเห็นห้องนี้เมื่อสองปีก่อน เสียงเธอสั่นเครือ อะไรนะ เดือนถามทันที ฉันเคยเจอผู้หญิงคนหนึ่งในห้องนี้ เธอชื่อมีนา เธอเป็นแม่บ้าน จัสมินหยุดหายใจ เหมือนความทรงจำกำลังบีบคอเธอ ฉันเดินเข้ามาแล้วเจอเธอร้องไห้ ทั้งตัวเปื้อนเลือด ธันวาบอกว่าเธอล้ม แต่เธอกระซิบบอกฉันว่า ช่วยด้วยเขาไม่ได้รักใครเลย เดือนรู้สึกเหมือนทุกอย่างกระจ่าง คุณธันวาไม่เคยเปลี่ยน เขาแค่เปลี่ยนเหยื่อ เสียงข้อความในมือถือจัสมินดังขึ้น เธอหยิบขึ้นมา สีหน้าเธอเปลี่ยนทันที เขารู้ว่าเรามาที่นี่ เขากำลังลบหลักฐานทั้งหมดจากเซิร์ฟเวอร์โรงแรม เดือนรีบหยิบมือถือ เธอเปิดกล้องถ่ายภาพทุกภาพในกล่อง ถ่ายกล่องไม้ ถ่ายแม้กระทั่งรอยเลือดบนพื้น เราต้องออกไปก่อนที่เขาจะมา จัสมินพูดเสียงแข็ง ทั้งสองคนวิ่งขึ้นบันได เสียงฝีเท้าพวกเขาเร่งขึ้น เสียงฟ้าร้องด้านบนทำให้เธอใจเต้นแรง เมื่อถึงล็อบบี้ ทุกอย่างเงียบผิดปกติ ไม่มีพนักงาน ไม่มีแขก ไม่มีแม้แต่เสียงจากแผนกต้อนรับ จัสมินดึงแขนเดือน พาเธอหลบเข้าหลังเคาน์เตอร์ เปิดจอมอนิเตอร์ระบบกล้องวงจรปิด ภาพในจอคือคุณธันวา เดินตรงไปยังชั้นใต้ดิน มือถือโน้ตบุ๊ก แววตาเยือกเย็นไร้อารมณ์ เขากำลังไปล้างหลักฐานจริงๆ เดือนกระซิบ แต่เขาไม่รู้ว่าเรามีของในมือถือ จัสมินพูดเร็ว เสียงสัญญาณแจ้งเตือนจากระบบกล้องดังขึ้น กล้องตัวหนึ่งถูกปิด จากนั้นอีกตัว และอีกตัว เขารู้ว่ามีคนดูอยู่ ทั้งสองรีบลุก มุ่งหน้าไปยังห้องเซิร์ฟเวอร์ บานประตูเหล็กล็อก จัสมินใช้คีย์การ์ด ภายในห้องเต็มไปด้วยเสียงพัดลมระบายความร้อน แสงไฟกระพริบสีเขียวสีแดง เราต้องโหลดข้อมูลออกมาก่อนที่เขาจะล้างทุกอย่าง เดือนเสียบแฟลชไดรฟ์ลงช่อง ข้อมูลเริ่มถูกถ่ายโอน จู่ๆไฟห้องดับพรึบ เสียงเครื่องดับลง หน้าจอแสดงผลกลายเป็นสีดำ เขาตัดไฟ จัสมินกัดฟัน เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นนอกประตู เดือนมองหาทางหนี แต่ห้องนี้มีแค่ประตูเดียว เสียงเคาะดังขึ้น เปิดเธอเดือนผมไม่ได้จะทำอะไร เสียงคุณธันวาอยู่หลังบานประตู ผมแค่อยากคุยอยากให้คุณเข้าใจ เดือนถอยหลังน้ำตาเริ่มไหล จัสมินจับมือเธอแน่น เขาฆ่าสสิทธิ์แน่ ฉันรู้แล้วว่าทำไมถึงไม่มีงานศพ เพราะไม่มีใครกล้าแตะร่างเธอ เขาเผาเธอในเตาโรงแรม คำพูดนั้นแทงเข้ากลางอก เธอเคยเชื่อว่าเขาใจดี แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเขาใจดำ เสียงเคาะกลายเป็นเสียงทุบ บานประตูเริ่มสั่น เหล็กเริ่มบิดงอ เดือนตัดสินใจ เธอเปิดฝาท่อสายไฟที่พื้น ดึงแฟลชไดรฟ์ออกทันที แล้วยัดใส่กระเป๋าเสื้อ เราต้องออกทางท่อแอร์ จัสมินพยักหน้า ทั้งสองคลานเข้าไปในช่องทางแคบ กลิ่นฝุ่นและสนิมรุนแรง เหล็กเย็นเฉียบและบาดผิวจนแสบ เสียงคุณธันวาอยู่ห่างออกไป แต่ยังได้ยิน คุณหนีไม่ได้หรอกเดือน ไม่เคยมีใครหนีผมพ้น เสียงนั้นไม่ใช่คนรัก มันคือเสียงของนักล่า เธอคลานเร็วขึ้น จัสมินอยู่ข้างหลัง เมื่อออกมาถึงช่องระบายอากาศด้านนอก ฝนยังตก ทั้งคู่ปีนลงบันไดหนีไฟด้านข้างโรงแรม เสียงไซเรนตำรวจดังใกล้เข้ามา จัสมินหยิบมือถือ ฉันโทรไปแล้วตั้งแต่ที่ห้องใต้ดิน แต่เราต้องมีหลักฐานถึงจะรอด เดือนยื่นแฟลชไดรฟ์ให้เธอ จัสมินรีบวิ่งไปหาตำรวจ เดือนหันกลับมามองโรงแรม ภาพของคุณธันวายืนมองลงมาจากชั้นบนสุด แววตานั้นไม่มีความกลัว มีแค่ความเยือกเย็น แล้วมือถือเดือนก็ดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความใหม่เพิ่งส่งมา แฟลชไดรฟ์ที่คุณมีมันไม่ใช่ทั้งหมด เธอใจสั่น ภาพในหัวเธอกลับมาอีกครั้ง ใบหน้าสสิทธิ์ เสียงขอความช่วยเหลือ ประตูห้องใต้ดินที่ปิดแน่น เรื่องนี้ยังไม่จบ และเธอกำลังถูกจับเล่นในเกมที่ใหญ่กว่าเดิมอีกหลายเท่า